ทะเลทราย แค่พูดก็รู้สึกถึงความร้อนละ แต่รู้หรือเปล่าครับว่า ทะเลทรายหนาวมากในตอนกลางคืน ก่อนอื่นต้องมาบอกกันก่อนว่าทะเลทรายคืออะไร มันก็คือบริเวณหรือพื้นที่ที่แห้งแล้ง ปริมาณน้ำฝนต่อปีน้อยมาก ทำให้แทบไม่มีสิ่งมีชีวิตเลย โดยทะเลทรายมีพื้นที่ถึงหนึ่งในสามของโลก โดยจะอยู่ระหว่างละติจูดที่ สิบห้า องศาถึง สามสิบ องศา ทั้งเหนือและใต้ รวมไปถึงขั้วโลกด้วย และทะเลทรายยังมีสองประเภท คือ Hot Desert และ Cold Desert โดยทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็คือบริเวณเขตขั้วโลก หรือทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งมีพื้นที่ สิบสี่ ล้านตารางกิโลเมตร ถ้าไม่ได้อยู่ในเขตขั้วโลกก็จะเป็นทะเลทรายซาฮารา มีพื้นที่ เก้า ล้านตารางกิโลเมตร โอเค อธิบายเรื่องทะเลทรายมาพอสมควรแล้ว เข้าเรื่องของเรากันดีกว่า เนื่องจากทรายเป็นส่วนที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ทรายนอกจากจะดูดซับความร้อนได้ดีแล้ว ยังคายความร้อนได้รวดเร็วเช่นกัน ทำให้อุณหภูมินั้นสูงมาก และด้วยความที่ทะเลทรายนั้นแห้งแล้งมากจนไม่มีความชื้นหลงเหลืออยู่ในอากาศ ทำให้ไม่มีสิ่งใดที่จะกักเก็บพลังงานความร้อนเอาไว้ใช้ในตอนกลางคืน ทำให้อุณหภูมิของทะเลทรายนั้นลดลงอย่างรวดเร็ว เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ปกติแล้วไอน้ำจะกักเก็บความร้อนไว้ใกล้พื้นดิน ฉะนั้นกว่าที่ไอน้ำจะสลายหายไปจึงใช้เวลานานกว่า ทำให้อุณหภูมินั้นไม่ลดฮวบเหมือนทะเลทราย